สวัสดีค่ะเดอะบอลนะคะ และนี่ก็คือเกม Crisis Action ใน part ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ และซึ่งคราวนี้นะคะ หนูก็ได้รับคำท้าจากโคชิเกมเมอร์นะคะ ในการถ่าย สามร้อยหกสิบ วินาทีวินาทีตุ๊ดค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ใน Ranking Match นะคะ ค้นหาคู่แข่งค่ะ ประมาณเวลา สิบหก วินะคะ ซึ่งรหัสนี้นะคะ เป็นรหัสที่ไม่ได้เอามาแคสเกม เป็นรหัสที่ผมจะเอามาขายนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลเก้าอยู่ค่ะ ซึ่งผมจะเล่นเป็นเวลยี่สิบก็จะเอามาขายค่ะ รอก่อนนะคะ นึงเมื่อไหร่จะโหลดจะเสร็จ โอเค เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย มาแล้วค่ะ ปืนกูทำไมเป็นแบบนี้วะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ โอเค เริ่มเลยเออเออจะการแข่งก่อนแป๊บหนึ่ง ขอไปเปลี่ยนปืนเกิน มีเลือดเป็นผู้ชาย ซึ่งตอนนี้เล่นไปนี่หนูเป็นตุ๊ดเลยนะคะ เอ เค ก็ เอ เค อย่าดูการอัปเกรดก่อน ขอดูการอัปเกรดก่อน อัปเกรด เอ เค ว้าโอเค งั้นเรามาเริ่มการต่อสู้กันเลย ค้นหาคู่แข่ง โอเค เอาใหม่นะคะ โอเค <laughs> สิบหกสิบเจ็ดโอเค โอเคเลย หนูมี เอ เค สี่สิบเจ็ด กับเกราะตั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ มึงอยู่ไหน อีดอก อีดอก มึงอยู่ไหน อีดอก มึงอยู่นี่ กูเห็น โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย กระตุก เออ ตาย มันห้าสิบห้าดาวอ่ะ นั่นหนูก็แค่เวลเก้าเองนะคะ แล้วหนูจะเอาชนะมันยังไงล่ะคะ โอเค มันมาต่อกันเลย มึงอยู่ไหน กูไม่เอา นี่ปืนกู เออ ได้เร็วนะคะ ปืนมึงโหดมาก งั้นกูสับปืนก่อนละคะ เรียกปืน ขอบคุณที่เป็นกำลังสนับสนุน เออ หนูตาย ยาวตั้งหนึ่งร้อยอ่ะ อือฮะ โอเค มันจะหกนาทีตุ๊ดเลย เออ มันจะหกนาทีแล้ว โอเค เอ้ย เอ้ย เร็วๆหน่อยสิ เร็วเลย <coughs> คอกูไปแล้ว คอกูไปแล้ว เออได้เร็วหนึ่งตัว เออ ตาย ขอกูไปแล้ว เฮ้ย โอเค มาต่อกันเลย โอเค มึงอยู่ไหน อีดอก มึงอยู่ไหน โอเค โอ้ เออ แล้วหนูก็ตาย หนูเวลเก้า แล้วนี่มันก็เวล สิบสี่ ยี่สิบเก้า โอ้โห มีเวลยี่สิบเจ็ดด้วย โอเค ไม่ไรจะหกนาที โอเค เฮ้ย มาอยู่นั่น มาอยู่นั่น โอเค ขอหมัดนี้ให้จบก่อนนะคะ โอเค มึงอยู่ไหนอีดอก และหนูก็ตายโอเค จะหกนาทีแล้ว โอเค หนูมีเอเคหนูก็สู้ ถึงแม้หนูก็จะกล่าวตามทีเถอะ ตายไอสัตว์ตาย ไอชี้หาย เสียงกูไปแล้ว เนี่ยหนูตายก็หนูกากอ่ะแล้วหนูก็แพ้ เอ้ย โอเคหนูตุ๊ดแต๋วแล้วเนี่ยโอเคจะหกนาทีแล้วอีกสี่สิบห้าวินาทีโอล้มเหลว ได้แค่ นิดเดียวเองลุ้นแลบหน่อยดิ ไม่ได้อ่างเปล่า ไอ้ชิหายอยู่อันดับสามเอ้ยโอ้ยไม่เอา โอเค เดี๋ยวดูภารกิจดิ เคสประจำมันโอเครับรางวัลก่อนอืม ไม่เอาสิบแล้ว ติดตั้งอย่างรวดเร็ว
ก่อนจบคลิปนะครับผมผมก็จะมาท้าคนนะครับผมซึ่งที่นี่ครับผม ไม่ใช่ห้องผมหรอกครับเป็นที่เรียนพิเศษนั่นแหละครับผมว่าเขาอนุญาตให้ผมถ่ายคลิปวิดีโอได้ไง ซึ่งโอเคซึ่งคนแรกผมที่ผมจะท้าคนแรกครับผมคนที่หนึ่งที่ทำสามร้อยหกสิบวินาทีตุ๊ดวินาทีตุ๊ดนะครับผมคนที่หนึ่งก็คือ แอคไนท์ทีวีครับผม <laughs> โอเค ไอบอลมึงโดน ต่อไปก็คนที่สอง คือ ไอแวนชาแนลครับผม <laughs> ส่วนคนที่สามครับผม ก็คือ ต้นไผ่เฮลนะครับผม โอเคทั้งสามคนนี้ครับผมพวกคุณทั้งสามคนก็ต้องทำคลิปสามร้อยหกสิบวินาทีตุ๊ดนะครับผมก็คือหกนาทีนะครับผมโอเคครับ ถ้าชอบนะครับผมก็กด like กด share กด subscribe นะครับผม และกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามเลยนะ Facebook เพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ของผมอยู่ตรงใต้ description นะครับผมแล้วก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel สำรองผมด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ตรงใต้ description นะครับผมโอเค ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับงั้นก็เจอกัน part หน้านะครับผมสวัสดีครับผม